สวัสดีค่ะ พบกับโออีกครั้งกับช่องหนังสติ๊ก slingshot นะคะ วันนี้เห็นโอในบรรยากาศแบบนี้ก็วันนี้โอก็จะพามา test หนังสติ๊กตัวนี้ นี่ เป็นหนังสติ๊กที่ทำจากเขียงไม้ที่โอได้ทำเองนะคะ ตัวนี้ ใครที่ยังไม่ได้รับชมก็ไปรับชมได้ที่คลิปที่แล้วนะคะ เป็นหนังสติ๊กที่โอทำเอง โอเค ก็วันนี้ก็ มัดยางจีน 0.8 มิลแบบพาดหัว ทรงนี้ก็เป็นทรงเดียวกับที่โอใช้อยู่นะคะ เนี่ย มัดยางจีนแบบพาดหัว หนังรองแบบนี้ ลูกกระสุนวันนี้ก็จะเป็นลูกเหล็ก 8 มิลเหมือนเดิมนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันค่ะ ค่ะ นี่นะคะ เป้าของเรา 3 กระป๋องนี้ 1 2 3 ไปดูกันค่ะ
มันทะลุอ่ะมันไม่กระเด็นอ่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะมายิงตรงนี้เป็นเป้าสุดท้ายนะคะ เพราะว่าแสงของเราเริ่มหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ จะเป็นมุมสูงนะคะนี่กระป๋องนี้ เดี๋ยวเราจะมายิงกันสัก10ลูกนะคะถ้า10ลูกไม่โดนก็พอนะคะวันนี้ ก็ร่วงไปในลูกที่8นะคะ เดี๋ยวไปดูสภาพ นี่คือสภาพกระป๋องของเรานะคะ ค่ะก็จบกันแล้วนะคะสำหรับการเทสหนังสติ๊กตัวนี้เป็นไม้ที่ทำจากเขียงจากร้านทุกอย่าง20 บาทนะคะ ตัวนี้ จากที่โอได้ลองยิงก็ถือว่าโอเคนะคะเพราะว่าเป็นทรงที่โอถนัดเนาะเป็นวิธีเล็งมัดแบบพาดหัวเป็นแบบที่โอถนัด หากใครสนใจสั่งทำทรงนี้แต่เป็นไม้ประดู่ก็สามารถทักมาทาง ข้อความทางไลน์ทางช่องทางการติดต่อที่จะให้ไว้ใน ด้านล่างคลิปนี้นะคะหรือถ้าใครอยากให้โอเป็นคนทำก็ request มาได้นะคะแต่ว่าก็ไม่รับประกันความเป๊ะเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าอันนี้จะเป็นไม้เนื้ออ่อนกว่า ไม้ปกติทั่วไปเนาะโอก็เลยทำได้โอเคสำหรับใครที่มีคำแนะนำคำติชมก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ